และเราก็ใกล้ถึงจุดที่ จะครบซีรีส์ Matchmaker ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้แล้ว นะครับผม มา ต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ อะไรอะโกคูแล้วก็เราจะ reset มาเป็น นี่ไงโกคูปะทะมาจูเนียร์ ต่อไปเป็นฟรีเซอร์ saga นะครับเบจิต้าปะทะกับซาบอน แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเป็นปะทะกับคูลเลอร์เนาะแล้วก็มีเฮ้ยหมดแล้วนี่ว่า แล้วก็เหลือดราก้อนบอลซูเปอร์อันนี้เราก็รอตัวใหม่มานะครับไป เอาสองตัวนี้ก่อน สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับแฟลชประกายแสงนัตตี้นะครับเราอยู่ในการรีวิวของเล่นและดราก้อนบอลกันอีกแล้วนะครับซีรีส์ Matchmaker นะครับผมพยายามจะเก็บให้ครบก็คือครบแล้วล่ะนะครับผม ก็เก็บมาตรงนี้เดี๋ยวรอตัวใหม่ๆมาแล้วจะมาสรุปกันในปี สองพันยี่สิบห้า กันว่าเรามีตัวอะไรกันบ้างนะครับมาครับมาถึงคู่นี้แล้วครับเป็นเบจิต้าปะทะซาบอนเป็นของดราก้อนบอล Z นะครับภาคของดาว ดาวนาเมก หรือดาวนาเมกนั่นแหละนะครับ ตอนที่เจอฟรีเซอร์ก่อนที่จะเจอฟรีเซอร์นะครับ เบจิต้าที่ยังเป็น ยังไม่เข้าพวกกับโงกุนนะเออปะทะกับซาบอนร่างที่ยังเป็นร่างหล่ออยู่เออไปเอาตัวไหนก่อนดีเอาซาบอนก่อนแล้วกันไปดูกัน มาครับมาเริ่มกันที่ซาบอนก่อนนะฮะเป็น Matchmaker นะอันนี้ผมซื้อจาก Dream Toy นะครับก็เลยจะเป็นแมวสีขาวทองนี้นะเออเป็นซีรีส์ของ Matchmaker Dragon Ball Z นะครับ Banpresto Dragon Ball Series นะ ด้านหน้ากล่องนะครับก็จะ ตรงนี้มันจะเป็นผ้าคลุมที่บังคำว่า Matchmaker อยู่นะเออ นะครับก็ ก็สวยงามน่าจะตัวใหญ่พอสมควรเลยนะครับกำลังทำท่าเลยยิงพลังนะครับตรงนี้ ก็จะเป็น Matchmaker Made in China นะ Bandai Spirit นะครับด้านข้างครับเป็นขาวดำค่อนข้างที่จะสวยงามนะ ด้านข้างคือแบบ ด้านข้างกล่องนะก็จะเป็นแบบซาบอนหน้าตรงนะยิงบอลพลังนะครับ ด้านหลังครับก็จะเป็นภาพสีแล้วก็ทั้งตัวนะครับ ว่าประมาณนี้นะครับใส่เกราะของ ใส่เกราะของที่สู้กันก่อนหน้านี้เออหลังจากนั้นก็ไม่ได้ใส่แล้ว อ่ะซื้อคู่เท่านั้นนะครับสำหรับด้านนี้นะครับสู้กับเวจิต้าเวจิต้าจะอยู่ด้านล่างนะซาบอนจะอยู่ด้านบนนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นว่า เป็นฉลากดีมทอยนั่นแหละนะครับผมอ่ะ unbox กันครับพอแกะมานี่บอกเลยว่าโหยชิ้นส่วนเยอะมากนะครับ ฐานขาตั้งนะครับผ้าคลุมส่วนข้างล่างส่วนข้างบนแล้วมีหัวแยกออกมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกส่วนนะโอ้โห อันนี้คือซาบอนตัวแรกนะน่าจะเป็นตัวเดียวในในในบ้านผมด้วยนะครับผมซึ่งผมไม่เคยคิดจะซื้อซาบอนเลยนะแต่ว่าผมจะตั้งใจที่จะเก็บ Matchmaker นะแล้วมันมีอันนี้พอดีนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่า มันจะคุ้มค่ากับที่ผมซื้อมาหรือเปล่าเออผมไม่ได้อยากซื้อมันแต่ว่าจำเป็นที่ต้องซื้อเพราะว่าเอามาคู่กับเวจิต้านั่นเองนะครับ มาเดี๋ยวมาแกะห่อกันครับเรามาดู detail กัน แกะจากห่อออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมผมบอกเลยว่าใครชอบซาบอนหรือว่าเป็นสาวกซาบอนนะครับต้องซื้ออันนี้เลยต้องซื้อจริงๆนะครับผมเพราะว่า line up ของตัวร้ายในดราก้อนบอลนะแทบจะนับตัวได้เลยนะว่ามีออก figure มากี่ตัวนะครับซึ่งหลักๆแล้วก็จะเป็นพวกตัวร้ายหลักๆใช่ไหม ซาบอนไม่ค่อยมี figure เป็นของตัวเองด้วยนะแล้วบอกเลยว่าที่ต้องซื้อครับผมมาดูตรงนี้ดูหน้าเขาดิครับ พระเจ้าดู detail เขาดิ ดูผมดิครับ ดูที่มัดผมตรงนี้สีทองนะครับแล้วดูริ้วรอยดูริ้วผมดูเส้นผม แล้วดูหน้าตามีที่ มีจี้ด้วยมีตุ้มหูด้วย คือแบบ detail คือแบบสุดอะ แล้วดูลูกตาตรงนี้เป็นไงเห็นชัดปะ น่าจะชัดอยู่ ลูกตาคือแบบหืมโคตรจะเวอร์ดูดิดูขีดตรง ตรงตรงอายไลเนอร์มีคิ้วหน้าจริงจัง คือแบบโอ้โหคุ้มค่ามากนะใครใครชอบซาบอนนี่น่าจะชอบหน้านี้มากๆนะครับแบบ คือแบบมันดีจริงๆมันดีจริงๆแต่ตรงนี้ขยับไม่ได้นะ ตรงตรงตรงเนี้ยตรงหน้าผากมันนะครับขยับไม่ได้นะ แล้วก็ตุ้มหูก็ขยับไม่ได้นะเป็นของแข็งนะครับระวังหักด้วยแล้วกันนะครับตรงนี้ดูเปียเขาดิ ดูสิ โหงานนี้งานละเอียดนะครับไม่ธรรมดานะครับ ผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับแล้วก็ตรงสร้อยเนี่ยมันมีลวดลายด้วยนะ ลูกกระตาก็คมนะ ผมบอกเลย ผมชอบหัวมันมากนะครับ หัวนี่ดีจัดฐานใหญ่เหมือนเดิมนะครับบอกเลยว่าก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนแน่นอนนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนทั้งเซตเลยทีเดียว เดี๋ยวรอมาดูกันว่าตอนเปลี่ยนแล้วจะประหยัดเนื้อที่ จัดตู้แล้วจะดีขนาดไหน ฐานค่อนข้างใหญ่นะครับอ่ะมาดูผ้าคลุมกันบ้าง ผ้าคลุมก็โอ้พลาสติกไม่ใช่พลาสติกนุ่มๆนะครับ ไม่เหมือนกับจอมันบูที่เคยรีวิวไปเนาะไม่เหมือนจอมันบูนี่แข็งเลยนะแข็งเป๊ก แข็งแบบไม่สามารถขยับได้เลยอะแข็งเลยอะพลาสติกแข็งแข็งจัด นะครับผมแข็งเลยไม่ใช่พลาสติกนุ่มๆแบบแบบที่สไตล์ผ้าคลุมที่เขาทำกันเนาะ อ่ะขาครับตรงนี้ขาก็จะเป็นกล้ามเนื้อมัดๆเนาะแล้วก็คลุมไปจนถึงเท้านะสำหรับกางเกงนะครับ อันนี้เท้าคล้ายๆพิกโกโลนะ เท้าคล้ายๆพิกโกโลนะครับ แล้วก็กางเกงจนถึงตรงนี้นะครับเป็น เอ่อ ก็โอเคโอ้โหมีตำหนิด้วยนะโอ้ยนานๆจะเจอของดิมทอยเมียนตำหนินะครับตรงนี้โอ้ตำหนิตรงนี้ชัดเจนมากนะครับ ก็โอ้โหไม่ไม่น่าให้อภัยอยู่ตรงนี้ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรโอเคแหละเดี๋ยวไป ทำสี เอา gundam marker มาปัดปาด ขัดขัดก็น่าจะหายอยู่โอเคแล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนที่ต่อกับฐานแล้วก็ส่วนด้านบนนะ ตรงขาไม่ค่อยมีอะไรมากนะแต่ว่ามีลงรอยยงรอยยับกับรอยของกล้ามเนื้อซึ่งค่อนข้างที่จะโอเคมากๆนะครับมาดูตัวกันบ้างครับตัวนี้โอ้โหนิ้วครบนะครับนิ้วครบอยู่แล้วล่ะนะครับ โอ้โหนี่นิ้วโป้งอยู่นี่นะครับจับมาจับแขนมายิงห้า นะครับกล้ามโครงกล้ามคอนะครับ แล้วก็ เกราะชุดเกราะนี่ก็มี damage ด้วยนะมี damage หน่อยๆนะ มี damage หน่อยๆนี่นี่นี่รอย damage เห็นไหม โอ้ยค่อนข้างดี ค่อนข้างดูดีนะครับชิ้นของตรงนี้ก็ มี มีร่อง มีร่องด้วยนะ อ๋อมีร่องใส่นี่ใส่ผ้าคลุม ร่องใส่ผ้าคลุมนะครับผมเออตอนแรกก็งงอยู่ร่องอะไรวะ เออร่องใส่ผ้าคลุมนะครับส่วนตรงนี้ก็ทำ detail ออกมาข้างในด้วยนะเออมันไม่ใช่แบบ แขนไม่ได้ติดไปกับ เกราะซะทีเดียวนะครับผมก็ยังมี detail ของเกราะด้านในด้วยถือว่าใส่ใจรายละเอียดได้ดี มากๆด้วยนะครับไม่เหมือนของปัจจุบันนี้เลย <laughs> บอกเลยว่างานนี้ก็ก็ออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผม งานดีกว่าของของของใหม่ๆแน่นอนเอองานเก่าๆ Matchmaker นี่ดีมากๆเลยจริงๆเอาล่ะเดี๋ยวไปประกอบ ทั้งหมดทั้งมวลกันแล้วมาดูภาพรวมกันครับโอ้พอประกอบมาแล้วประทับใจมากๆนะครับต่อให้ผมไม่ชอบซาบอนก็ตามนะครับ คือไม่เคยคิดว่าจะซื้อ figure ตัวนี้นะแต่ว่า detail ครับ พอประกอบมาแล้วผมปลื้มมากเลยนะดูดิโอ้มันเท่มากจริง ผ้าคลุมที่ย้อยไปด้านหลังนี่ตอนประกอบนี่ค่อนข้างแน่นนะครับแข็งแรงกว่าที่คิดไว้เยอะมากๆเลยนะครับงานแข็งแรงมากๆนะครับตรงตรงฐานเชื่อมกับ เชื่อมกับตรงด้านหลังนี่ก็แข็งแรงมากๆนะครับคือแข็งแรงทุกส่วนอะประกอบก็ค่อนข้างแน่นค่อนข้างแน่นแต่ดีแล้วครับที่มันแน่นเพราะว่า pose action อย่างเงี้ย ค่อนข้างที่จะ แข็งแรงมันทำให้แข็งแรงมากๆโอ้โหมันเท่มากๆเลย นะครับผมไม่น่าเชื่อจริงๆว่า ตัวที่ผมไม่เคยคิดจะซื้อมาก่อนในชีวิตแต่ว่า ต้องซื้อเพราะว่ามันเป็น Matchmaker เนี่ย มันจะทำให้ผมรู้สึกประทับใจกว่านี้ผมประทับใจกว่างานล่าสุดที่เป็นโกคูปะทะท่านบิวแน่นอนตัวเนี้ยบอกเลยประทับใจกว่ามากๆนะครับถ้าใครยังไม่ดูไปคลิปไปดูคลิปรีวิวนั้นได้คือแบบเป็นงานล่าสุดที่แบบห่วยแตกมากๆอ่ะเออนี่ต้องพูดตามตรงตามตรงเลยนะครับผมอ่ะ โหซาบอนขนาดนี้เบจิต้าจะขนาดไหน เบจิต้าครับมาตานายแล้วมาครับเวจิต้า Matchmaker ร่างที่ยังเป็น <laughs> ยังเป็นวายร้ายอยู่นะหน้ายังร้ายอยู่นะครับผมใส่ชุดเกราะนะ Dragon Ball Z นะครับ Matchmaker Banpresto สั่งจาก Dream Toy เหมือนกันนะครับผมตรงนี้ ด้านข้างครับก็จะเป็นภาพขาวดำนะกำลังจ้องมองไปด้านบนนะนะฮะปะทะซาบอนแล้วหน้าด้วยความมั่นใจจัดๆนะครับด้านหลังก็จะเป็นภาพตรงแล้วก็มองเป็นภาพรวมนะครับเบจิต้านี้น่าจะเบาๆกล่องนี่ค่อนข้างเฮ้ยกล่องหนักอยู่กล่องหนักอยู่ไม่เหมือนเบจิต้าก่อนหน้านี้ที่มันเบาๆเนาะเออ เบจิต้าซื้อคู่เท่านั้นนะครับผมตรงนี้ ด้านล่างก็ฉลากทีมทอยปกติไป unbox กันครับ โอ้โห รีวิวง่ายเลยนะครับ ต่างจากซาบอนโดยสิ้นเชิงนะครับ หนึ่ง สอง สาม จบเลยนะครับ จะทำแบบแบบงาน ichibankuji วะเนี่ย เฮ้ย แต่ผมริ้วสวยอยู่นะ เออ เดี๋ยวมาแกะกันนะครับ มีแค่นี้จริงๆ <laughs> มีแค่นี้ ถึงบอกจะมีแค่นี้นะครับ แต่งานเขาก็สุดจัดประหยัดจริง เฮ้ย สุดจัด สุดจัดประหลัดบอก สุดจัดจริงนะครับ เออ แต่ว่าเฮ้ย นี่มันรอยอะไรวะเนี่ย เออ แต่เป็นแค่ฐาน ไม่เป็นไร เออ จะบอกว่าฐานซาบอนตรงนี้พื้นที่แบบวาง figure ได้ตัวหนึ่งเลยนะ วางอะไรก็ได้เนี่ยตรงเนี้ย คือแบบฐานมันใหญ่มาก เบจิต้าก็น่าจะไม่ต่างกันนะ แต่ว่าฐานเบจิต้าจะเตี้ยกว่านะ ให้ซาบอนอยู่ข้างบนนะครับ อ่ะ มาดูเบจิต้า โอ้โห นี่มันงาน ichibankuji หรือเปล่าฮะ แต่ว่า โอ้โห ผม เฮ้ย ผมเท่มากเลยนะ คือผมนี่ผมเซอร์ไพรส์มากเลยนะ ดูดิ มันเป็นแบบ อือหือ อย่างเท่ ถ้าตัวใหญ่กว่านี้งานอิจิบังแน่นอน บอกเลยนะครับผม เอ้ย ผมชอบผมว่ะ มัน มันริ้วมันเท่ดี ต่อให้มันแบบ มันจะดูแปลกๆตาก็ตาม มันเหมือนกับไม่ใช่ผมอะ อุ้ยแต่งานคมอยู่นะ เนี่ย จิ้มจิ้มไปนี่คมอยู่นะ ดูลูกตา ตัวร้ายไหม นี่เชิดหน้าด้วย เป็นไง งานแบบประกอบชิ้นเดียวนะ น้ำหนักโอเคเลยนะ น้ำหนักไม่เบาอย่างที่คิดนะครับ น้ำหนักโอเคเลย น่าจะตันพอตันอยู่นะครับ สีสันจัดจ้าน สีน้ำเงินนี่คือน้ำเงินแบบผมชอบมากเลยนะ ไม่ใช่น้ำเงินซีดนะ แต่เป็นน้ำเงินสดนะครับ น้ำเงินเข้มเลยนะครับ ชุดเกราะมีรอยของการจู่โจมโจมตี รอยจากการต่อสู้นะครับ หน้าคม หูคม ปากคม ถุงมือ กล้ามเนื้อ โอเคหมดเลยนะ โอ้โห ดีกว่า ดีกว่าโงกุลซูเปอร์ไซยาก็อดแน่นอน ผม ผมแดงอะ ดีกว่าแน่นอนนะครับ ตรงนี้ โอ้โห ถึงแม้ตัวเบจิต้ามันจะเตี้ยนะครับ แต่ว่าถ้า action อย่างนี้ก็โอเคนะ ถือว่าเอาไปคู่กับยืนคู่กับซาบอนน่าจะสวยมากๆนะครับ รอไม่ไหวละ อยากฟาดมันแล้วอะ แต่ว่าเดี๋ยวไปประกอบดูองค์รวมก่อน โอเคครับ สวยงามนะ แต่เบจิต้าไม่ต่างกันนะครับ วางของตรงนี้ได้แน่นอน <laughs> ฐานมันจะใหญ่ไปไหนนะครับ เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนฐานแน่นอน นี่คือภาพรวมนะ โอ้โห อย่างเท่ เท่จัด เท่มากๆ ไม่รู้จะหาคำไหนมาบอกว่าเท่ไปกว่านี้ได้แล้ว เออ มันเท่จริงๆ <laughs> เบจิต้ามา ไปซัดหน้าซาบอนกันเอ้ยเอียง โอ้โห นี่คือภาพรวมของความสูงนะครับ บอกเลยว่างานค่อนข้างมีมิติทางด้านการ การใช้ความสูงอยู่นะ ซาบอนนี่คือไล่เรียงมาอย่างนี้นะ เท่อยู่นะ นะครับ ส่วนเบจิต้าก็คืออยู่ตรงเท้าซาบอนพอดี พร้อมที่จะงัดขึ้นไปข้างบนอ่ะ เออ พร้อมที่จะงัดขึ้นไปข้างบน เฮ้ย มันก็เท่อยู่นะ เออ ไปเดี๋ยวไปดูภาพรวมนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายรูปมาหลายๆมุมให้ดูกันละกันนะครับผม โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาเข้าตู้กัน แล้วก็เดี๋ยวดูรีวิวตัวต่อไปด้วยนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมจริงๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไป เจอกัน เอาเข้าตู้เรียบร้อยนะครับพระเอกของงานคลิปนี้ก็ไว้ตรงกลางตู้ก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> ฐานแม่งใหญ่จัด <laughs> อ่ะนี่ภาพรวมก็จะประมาณนี้เอออันนี้คือแบบ งานรีวิวแบบล่าสุดนะครับงานรีวิวเก่าๆก็เคยรีวิวหมดแล้วนะทั้งตู้เนี่ย เนี่ยทั้งตู้เนี่ยเคยรีวิวหมดแล้วนะครับลองไปหาดูกันได้นะครับ นี่เลยโอ้โหสวยงามจริงๆกินพื้นที่ไปไหนเนี่ย